สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์คลิปการเคลมรถนะครับกับทางบริษัทประกันนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ โดยที่ จริงๆแล้วทางฝ่ายผมเนี่ยเป็นผู้เสียเปรียบนะครับ เหตุการณ์ภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ คือเหตุเกิดบนถนนนะครับ บน เลนที่ขวา สุด บนสะพานข้ามแยกครับ ก็คือเกิดเหตุการเบรกรถกระทันหัน คันด้านหน้าเนี่ยครับ ทั้งหมด 2 คันก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีคันที่อยู่หน้าผมอีกคันหนึ่งเป็น 3 คันนะครับ ในส่วนของผมเป็นคันโตโยต้าสีขาวนะครับ ขับมาเบรก ไม่ทันนะครับ ก็จูบท้ายรถเขานะครับ โดยรวมแล้วก็รถผมไม่มีอะไรเสียหายมากเป็นรอยถลอกนะครับ แล้วก็มีกันชนที่หลุดออกมาครับ ก็ในส่วนของเขา ฝาท้ายกระโปรง ก็มีความเสียหายนะครับ นี่ครับเปิดให้ดูคร่าวๆนี่ครับกันชนหลุดออกมา ครับ เหตุเกิดนะครับ บนถนน อันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะครับ เรามาดูว่าประกันจะว่าอย่างไรนะครับ
ขออนุญาตทำคลิปไว้ได้ไหมฮะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดทั้งหมด
ได้ ได้ครับผม ความเสียหายของลุงไม่ทั้งหมด 4รายการนะครับ รายการแรกเป็นกันชนหน้าชิ้นนี้นะ ทั้งแถบนี้
กันชนหน้า
ชนหน้า รายการที่2เป็นพลาสติกช่องลมหน้า
พลาสติกช่องลมหน้า
ชิ้นนี้
ครับผม
แล้วก็กระจังหน้า
กระจังหน้าโอเค
แล้วก็คิ้วฝากระโปรงหน้า
คิ้วฝากระโปรง
กระโปรง
โอเค
ช่วงนะลูกค้ามีขาดอีกแล้วนะ ลองช่วยผมดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้ โอเค
แล้วผมต้องเสียค่าใช้จ่ายยังไงถึงซ่อม
โอ้สุดยอด ใบเคลมมีอายุการใช้งานปีหนึ่งนะลูกค้า
ดีครับ
ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้นานยังไม่ซ่อมรถเนี่ย ขับไปถามเนี่ยถ้าคิดว่านานเนี่ยขอซ่อมเช็คงานรถอ่ะเพราะว่ารถมีค่าใช้จ่ายได้
โอเคครับ
ใช่ ครับครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมดูแลให้ดูแล
ขอบคุณครับ